อืม สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าในช่องกินกับอังจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะพี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันนี้คือปรุงมาแล้วจ้ะ จะเติม เติมพริกอีก นิดนึง ผักกับก็ได้สลัดจ้ะพี่น้องจ้า สลัดพริกจี่ พี่น้องมือสลัดอันนี้งามงามเหมือนเหมือนดอกกุหลาบนะ ซื้อมาแต่ตลาด น่ารักมาก แคบหมูจ้ะกะปิ โหระพา มาคนก่อน อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อตุ๋นจ้ะเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย อืม ถ้วยใหญ่แห้ง ฮ้อนๆอยู่จ้ะ อืม ทำเองทุกขั้นตอนเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ปรุงแบบ เผ็ดเผ็ดเข้มเข้ม เปรี้ยวหวาน มันห่อน เอา
โคตรเชี่ยเลย
เผ็ด อันนี้ บ่แม่นบักพริกอ่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพริกแก่แล้วแต่มันเป็นสีเขียวเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บครับเผ็ดครับ เผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ดของแท้ไม่เดียวเด้นี่สุเทียกินสองไม่ อืม เผ็ดจริง
อืม ยังมีอันนี้พอบ่
ครับ
อืม
ยอมแพ้พริกมื้อนี้เลย
อืม
เผ็ด
อืมมา อืม น้ำหมูเลยเลย
ครับ
แม่มาเลย เราเลือกจุด ว่า เก่ง
ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดผิด
อันนี้มันผมบักฟิน เนี่ยมันจะแบบ บักฟิน เนี่ยพูดเลยว่า ชัด แม่ พูดเลยว่าฉัน
ผู้งานเรายังกรอบ แซ่บไม่ขม
ที่ที่คือชื่อ
เขาเอิ้นผักอีหยังก่อนหึ อังจำชื่อบ่ได้พี่น้องคอมเมนต์บอกอังนะจ๊ะ ผู้งามแล้วยังแซ่บ กรอบบ่ขม
นี่นี่
คลิปนี้ก็ ขอตัวลาเด้อพี่น้องจ้าคลิปหน้ามือใหม่ พ้อกันใหม่จ้ะคันคลิปนี้กินบ่สุภาพเว้าบ่สุภาพกินมุมมามจังไดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามารับชม ขอบคุณค่ะ